สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ ก็วันนี้นะครับพี่ๆผมจะขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับผมผลเมื่อวานนี้นะครับ VIP นะครับเช้าบ่ายนะครับรอบเช้าผมให้วิ่ง6รูด2ไป2นี้ไม่มานะครับแต่ถ้าเกิดใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเด้งบนล่างนะครับเข้าไปที่67ตรงๆเน้นๆแล้วก็6996นะครับมาในตัวเจาะเนาะก็ยินดีกับพี่สมาชิกด้วยนะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง3รูด9นะครับผลที่ออก5 6 2 กับ 66 นะครับนะครับน่าจะเป็น 9 สักตัวเนาะนะครับเน้น 92 ออก 62 นะครับรอบนี้ก็หลุดไป นะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับพี่ช่วงนี้เนาะหุ้นรอบปกติก็แปลกๆนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็เบิ้ลทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับ รอบเช้าผมให้5กับ1ไปนะครับพี่ผลที่ออก704กับ11นะครับของเราให้12 13เนาะเน้นๆเนาะแต่ว่าเข้ามา11นะครับก็ใครวิ่งรุ่นที่1นะครับเข้าไปที่11นะครับเนาะ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง2รูด8ผลที่ออก9 3 3 4 0นะครับออกตัวเดิมนะครับพี่ เนาะเช้าออก04บ่ายออก40นะครับก็ของเราให้2กับ8หลุดไปนะครับมาแค่สายรูดในรอบเช้านะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินก่อนได้นะครับผม วันนี้ก็เรามาดูในรอบ VIP ก่อนเนาะนะครับ นี่เลยนะครับ VIP วันที่14นะครับเดือน7 2566นะครับก็ ในรอบเช้าผมให้วิ่ง6รูด2เหมือนเดิมนะครับพี่ ก็ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับตัวเจาะจะเป็นที่65กับ2729นะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง1รูด7นะครับตัวเน้น12 72 76นะครับผม อันนี้ในรอบนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะครับ ส่วนแนวทางในรอบปกตินะครับพี่ๆ ในรอบปกตินะครับของเราในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้าผมได้ <coughs> สายวิ่งผมให้ไปที่0นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข4นะครับผม02 07 09นะครับ41 42 47นะครับผม3ตัวนะครับ042นะครับ ตัวเน้นก็จะเป็นในที่ 41 42 นะครับ แล้วก็ 02 นะครับผม อันนี้หุ้นนิเคอิเช้านะครับปกติ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายนี้ผมได้ สายวิ่งผมให้ไปที่เลข 4 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 1 41 46 48 นะครับ 10 16 18 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 418 18 10 นะครับ แล้วก็ 48 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับเนาะท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับ อันนี้ในรอบเช้านะครับ ในรอบปกตินะครับ ส่วนในรอบ V หน้านี้นะครับผมอาจจะยังไม่แคปไม่ทันเนาะนะครับ ก็ก่อนออกไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ